เปลี่ยนรหัส Wi-Fi ใหม่ โคมไฟยังจำค่าเก่า ทำให้เชื่อมต่อไม่ได้ แล้วเราจะรีเซ็ตยังไง มาดูกันครับ ขั้นแรกให้กดปุ่ม power ค้างไว้ ห้า วิ พอไฟกระพริบเปลี่ยนสี เราก็ปล่อยมือได้ครับ ขั้นที่สอง ให้เราลบโคมไฟตัวเก่าที่ค้างอยู่ในเครื่องออก เพื่อไม่ให้เราสับสน ขั้นที่สาม ให้เพิ่มอุปกรณ์ใหม่ โดยการกดปุ่มบวกมุมขวาบน เลื่อนหา Smart Lamp เลือก MDL หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม ณ ตรงนี้กดตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ พอถึงขั้นตอนเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้กด Connect ทางนี้เกิด Error ขึ้น ให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยตัวเอง โดยให้เชื่อมตามชื่อที่มันขึ้นต้นด้วย Meross พอเชื่อม Wi-Fi แล้ว ให้คุณปิดอินเทอร์เน็ตมือถือด้วย มิเช่นนั้นมันจะใช้เน็ตมือถือ แล้วก็เกิด Error ขึ้นอีกรอบ กด Back ไปที่แอป Meross และกดตามขั้นตอนต่อไป ณ ตรงนี้ให้ตั้งชื่อไฟ แต่ผมจะใช้เป็นชื่อ Default ไปก่อนนะครับ พอถึงหน้า Wi-Fi ตรงนี้ให้เลือก Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ พร้อมใส่รหัสผ่านของคุณ เรียบร้อยแล้วก็กด Next เป็นอันเสร็จสิ้น คุณสามารถควบคุมโคมไฟได้เหมือนเดิมแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ